ครับผมวันนี้ก็พบกับอบอุ่น Bird Farm นะครับผม ก็มาเก็บผลผลิตครับวันนี้ เป็นหงส์หยกลงรังนะครับผม ในรอบนี้นะครับ มีทั้งหมด6ตัวครับผม ได้มา6ตัว เป็นลูกนกลงรัง เพิ่งคัดแยกออกมาจากพ่อแม่เขานะครับ มีทั้ง หน้าเหลือง แบบหน้าไม่เหลืองและก็สีเหลืองนะครับ มาครบทุกรูปแบบเลยรอบนี้ มีแฟนซีมี opaline spangle นะครับผม มีครบทุก mutation เลย นี่ครับผมอันนี้เป็นลูกนกลงรังนะครับ อายุก็ประมาณ 1-2 เดือนนะครับ ประมาณนี้ ไม่เกิน3 เดือนนะครับ นี่ครับผมมีการ ป้อนปงป้อนปากเป็นเรื่องปกติของนกเด็กนะครับ เขาจะ ทำคล้ายๆพ่อแม่นะครับ เลียนแบบพ่อแม่ สำหรับช่วงนี้ก็มีเพื่อนๆทักทายเข้ามาสอบถามนะครับสำหรับหงส์หยกนะครับว่ามีพอแบ่งไหมนะครับ ก็ ทางเราก็ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีนะครับผมถ้าจะแบ่งสัก 1-2 คู่ก็พอหาให้ได้ครับ แต่ถ้าเยอะกว่านั้นก็ ยังไม่มีครับ เพราะว่าเราก็เก็บขึ้นทำพันธุ์เหมือนกัน ยังไม่ได้จำนวนตามที่ต้องการนะครับ กรงยังว่างอีกเยอะครับ ตอนนี้ก็ตามหาหงส์หยกเพื่อเข้ามาทำเป็นพันธุ์พ่อแม่พันธุ์อยู่นะครับ อันนี้เป็นหน้าเหลืองนะครับเนี่ย เป็นโอพาไลด้วย โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับ รอบเย็นนะครับ เลิกงานมาเก็บผลผลิต หงส์หยกลงรังนะครับผมสวัสดีครับ